พระเป็นเจ้านั่นก็ป้าลองใจแข็งซื่อคืนในอันยาวนะย้อนเปิ้นนั่นแหละ ซื่อมงก็มองแปง ซื่อเมียงก็แมงหับ ซื่อคือไตเฮาก็โปไตเฮาอ่ำหับอ่ำใจแข็งบนในจึง อย่าไป มงมอง คนภายนอกเตมาใจแถมเพื่อเตมงมองคนตั้งนอกมาใจแถมเฮานั้นเฮาหนังกันใจแถมกันใน หลู่มาดันตาสั่งจ้องเหมาแลสั่งอ่อนกันใจแถมตาซื่อคือเฮาคือใหญ่นั้นแลสั่งในเป็นมังกลาดราลีลงหงหังปุ่นตาในเมืองกวนเมืองผีดอกดอปอหอถึงเมืองคามานิป่านั้นเยาในอะไรป่องแจ้งเลี้ยงใจหนังในกูก็กูกวนเสกำยามเดี๋ยวเจ้าตาหน้าจ้องเมื่อปอดซี่มีมาแต่งนางคำขินเมืองปอนในก็เลยมาตั้งรองมุตุเงินตั้งหนึ่งร้อยวาท อะไรอยู่ดีกินหวานเหตุการณ์เกิดอย่างเมื่อสูงในโลกาเมื่อสูงในธรรมะ กูพวกกูสัตว์กูปันสกรรมเลยตานิพพานาสาปัจจโยโหตุ สาธุสาธุ